สวัสดีครับมื้อนี้อย่างหน่อยพาพี่น้องมากิน ข้าวกับก้อยปลาพี่น้องเนาะก้อยปลาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินก้อยปลาใส่ส้มหมกม่วง เนาะก้อยปลาดุก ก้อยปลาดุกใส่ส้มมะม่วงลูกโดดก็ได้แค่สองหน่วยพี่น้อง มาเสียพี่น้องเบิ่งหนองน้ำข้างหลังมันแห้งมันแดง หนองน้ำกำลังบก เอาปลาขอนพี่น้อง แห้งแล้งหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ปลาตัวใหญ่ก็มีก้างพี่น้อง ได้ดอกกระเจียวแห้งแล้งหลายพี่น้องดอกเจียวสายน้ำพังดอกกระเจียวสายพันธุ์น้ำผึ้งออกแค่นี้พี่น้อง เนี่ยมันเห็นมันแดงหลายพี่น้องฝนก็บ่ตก นี่ก็ลมชูดสดสดสดพี่น้องเนาะลมหยังก็ลมความลมร้อนพี่น้อง ลมความร้อนร้อนเหลือเกิน มาพี่น้องมามายุบกันพี่น้องมา น้ำลายไหล ก้อยปลาใส่ส้มหมกม่วงพี่น้องแซ่บๆกัน เอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ คำนี้ แซ่บๆกันพี่น้อง มีผักสลัดแก้วกับพี่น้องมีดอกกระเจียวหน่อยสามดอกกะหล่ำปีกะหล่ำปีสดกะหล่ำปีลวกกับหมูทั่ว มาถ่ายอยู่ขอบคู่สาพี่น้อง มาถ่ายพี่น้องเบิ่งน้ำน้ำข้างหลัง เบิ่งปลาอะไร ได้กันพี่น้องมันขอน อ๋อ ตื่นขึ้นมาเห็นแต่สายแดดก็ ลมพี่น้อง เราก็เจอสายพันธุ์น้ำผึ้งพี่น้อง กินดิบก็แซ่บผัดก็แซ่บพี่น้องเด้อ มันหวาน หวานหอมดีตัวพี่น้อง ฟังเสียงลมพัดใบตองกล้วยตายแดดพี่น้อง ก้อยปลาก้อยใส่ส้มบักม่วงก็แซ่บพี่น้องใส่ส้มบักนาวใส่ส้มมดแดง ก้อยปลาดุกนา น้ำบ่อน้ำสระขอนพี่น้อง แห้งแล้งหลายพี่น้องปีนี้ มีผักกระโดนนำตัวพี่น้อง ก้อยปลาผักกระโดนนี่เข้ากันดีพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม ผักกระโดนยุบกับก้อยปลาบัดบืด บินหูกระบอกพี่น้อง หนึ่งดองกระแดนมากวน สามตัวพี่น้อง ปลาดุกหน้ามันจะใส่งามๆ ก้อยปลาใส่สมองม่วงพี่น้องเอ้ยแซ่บคักขนาดแซ่บคักอีหลี เข้ากันครับพี่น้อง ลูกน้องก็แล่นมากวนว่ะโอ้ยทะลึ่ง ลูกน้องกวนครับพี่น้องหมาก็ได้ ทั้ง หมาทั้งไก่กวน เอาวันคลิปนี้ อย่างน้อยพาพี่น้องมากินก้อยปลาใส่สมหมกม่วงพี่น้องเนาะก้อยปลาดุกนาใส่สมม่วงหมกม่วงปลาน้ำมันขอนมาสะน้ำดุมมันขอนพี่น้องเอ้ยมันแห้งมันแดงได้ ก็มีผักสลัดแก้วแหน่ที่มีกะหล่ำปีสดมีหมกถั่วมีผักกระโดนพี่น้องกับ แซ่บๆกันกับเสาร์นี่พี่น้องเนาะเอาคลิปหน้าจังพบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมากระไดถูกใจก็แชร์ให้อย่าลืม กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดติดตามให้เพียงเด้อกับมูลมีพาแซ่บเส้น ขอไปพี่น้องนึงเสือกินได้ระบบมันกลับไปอีกพี่น้องตีขึ้นคือเก่า มากระไดถูกใจก็แชร์ให้กับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยบ่อย่างหน่อยทั้งช่องเพจช่อง YouTube เพียงเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมแต่ละคลิปแต่ละคลิปคลิปนี้จะทิมท้ายไปสักก่อนคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ